สำหรับคลิปนี้นะคะ จะพาท่านมาชม พิพิธภัณฑ์ ภาพเขียนหินทราย จวินเชิง ซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองจางเจียเจี้ย มณฑลหูหนาน ประเทศ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนจีนค่ะ จัดแสดงผลงานของศิลปินชื่อดัง หลี่ จุนเชิง ผู้บุกเบิกศิลปะแบบใหม่ที่ใช้วัสดุธรรมชาติ เช่น หิน ดินทราย และเปลือกไม้ มาสร้างสรรค์เป็นภาพวาดที่สะท้อนภูมิประเทศ และวัฒนธรรมท้องถิ่นของเมืองนี้ค่ะ ก็คือเมืองจางเจียเจี้ยเนี่ย จะเป็นภูเขาเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ หาพื้นที่ราบได้ยากมาก ภาพแต่ละภาพนะคะ จะสวยงามมากเลยค่ะ ก็คือจะนำวัสดุธรรมชาติ มาทำค่ะ เช่นทำเป็นกิ่งไม้ ทำเป็นต้นไม้ ทำเป็นฝาบ้าน เป็นหลังคา ทำได้สวยจริงๆค่ะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ สามารถถ่ายภาพได้ทุกภาพในชั้นล่าง แต่ชั้นบนห้ามถ่ายค่ะ ดิฉันจึงนำภาพถ่ายข้างล่างมาให้ชมทั้งหมดค่ะ